เมื่อเรามาฮ่องกงก็จะมีแต่อาหารแบบว่า โอ้โห คอลลาเจนนะคะ มันๆทั้งนั้นเลย นี่เลยเราก็เลยพก S U R Plus มาด้วยค่ะ คือตัวเนี้ยนะจะช่วยให้เราบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลบล็อกไขมันไม่ให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย แล้วถ้าเกิดว่ากินเข้าไปนะ มันก็จะไปช่วย burn นะคะ ดึงไขมันเก่าออกมาใช้อีก และที่สำคัญทำให้เรากินมื้อเนี้ยได้น้อยทำให้เราไม่กินไม่หมดเอออะ ได้เลย เราต้องผอมไปด้วย
ผู้ ผู้ร่วมขบวนการ
เราต้องผอมไปด้วยกันค่ะ เราต้องผอมไปด้วยกันนะคะ เนี่ยแม่ลูกสามทั้งสองคนน้ำหนักลงมา ยี่สิบ กิโลแล้วนะ
โอ้โห
จากตัวเก่านะ อันนี้ตัวใหม่เด็ด ตัวใหม่อะพัฒนาสูตรไม่ให้แบบเอ่อไม่ให้เวียนหัวด้วยนวัตกรรมใหม่ๆตัวเก่าอะถ้าเกิดว่าคนแพ้กาแฟคนแพ้ L-Carnitine อะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบเวียนหัวได้ถ้ากินตอนท้องว่างแต่อันเนี้ยกินตอนท้องว่างได้เลยไม่เวียนหัวดีมาก
กินกันทุกคนเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหสงสัยมื้อนี้อาหารบนโต๊ะจะเหลือเนื้อเหลือแน
เหลือแน่นอน คือจริงๆมันก็ทำให้เรากินได้น้อยลงจริงๆทุกคน
่
คือเราเป็นคนที่ลดน้ำหนักแบบไม่ทรมาน เรายังต้องขอกินให้ได้ทุกอย่าง แต่ว่าเราไม่ทรมานโดยการที่แบบหยุดกินด้วยตัวเอง เพราะว่ามันเครียดอะมันไม่อิ่ม เราก็เลยจะต้องกินไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปช่วยให้เรากินได้น้อย แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วที่ได้กิน และเราก็ไปเลยเริ่ม
ๆจ้วงเลยค่ะ โอ้โห
แรก
นี่เป็น เมนู recommend ของร้านนี้เลยนะคะขาหมู เติมคอลลาเจนค่ะแม่
อร่อยมากเลย